ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกาะล้านเรามาถึงแล้วเรากำลังหาที่จอดรถนะ
เกาะล้าน
ไปที่จอดรถอัตโนมัติ
คะ
มีเรือประมงเต็มเลย
ดีกว่า
นี่เราไปดูซิว่าเรามีที่จอดรถหรือเปล่า
ชาวประมงผู้จับปลา
แล้วเท่าไหร่
ร้านไหมครับ
ครับ
ชั่วคราวค้างคืนครับ
ชั่วคราวครับ
ชั่วคราวทิศซ้ายเลยเล็กตามมาตามน้องออกไปครับ
เท่าไหร่ครับ
ของผมเป็นราคาเหมาพี่กลับตอนไหน
ก็เย็นๆนะครับ
เย็นๆของผมตั้งแต่ตอนนี้ได้ถึง2 ทุ่มวันนี้นะครับเหมาจ่ายที่200นะครับได้ ตามน้องไปเลยครับไม่ต้องเสียรายชั่วโมงชั่วโมง30
แล้ว ถ้า
บาท
นี่เรากำลังอ้อมเข้ามาด้านในนะคะ ตอนนี้มีก้าครับ ถึงที่ไหนแล้ว
ก่อนละ
ถึงเกาะล้านแล้ว เมืองพัทยา
อยากชวนเราไปเล่นน้ำทะเล
อ๋อจะเตรียมไปเล่นน้ำกัน อันนี้บอกแล้ว
อันนี้ มีเล่นทรายอันนี้ เล่นทราย
ไปเราเดิน เดินเลยครับ นู่นไปเดินตรงไปตรงที่สะพานเหรอลูก เดินเลยครับ เดินเลยครับ
เรื่องไปเกี่ยวอยาก
โอ้ น้องมีก้า อันนี้ก็เรือใหญ่เหมือนเรือที่เรานั่งมาเมื่อกี้เลยอะ
แต่จะใหญ่กว่านั้น
ไปครับ แต่เรือเราใหญ่กว่าเหรอ เท่ากันมั้ง ไปเลยครับ ไปเลย ตอนนี้มีก้าเตรียมตัวจะไปเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ยอันนี้เต้นด้วยเต้น
อะ
รู้สึกว่าจะเต้นนะเนี้ยเลยนะ
โอ้ ไปดูซิ โอ้โห น้ำทะเลสวยมากเลยอ่ะ มีก้า
สีเขียวอ่อน
โอ้โห ดูสิ มากกี้ ดูน้ำทะเลดิลูก โอ้โห นี่ดูดิ
จะหานั้น
ไปเร็ว ไปเร็ว
จะมีสัตว์อันตรายอยู่ในน้ำเต็มไปหมด
โอ้โห มีสัตว์อะไรบ้างโอ้โห ตื่นเต้นมากเลยแล้วนะ
มีปลาวาฬ
มีปลาวาฬด้วย มีวาฬด้วย มีวาฬด้วย เดินเดินไป เดี๋ยวไม่ทัน
รู้สึกว่า
เดี๋ยวไม่ทันพี่มากกี้
ตัวที่โหดร้ายในน้ำทะเลก็คือปลาฉลาม
โอ้ ฉลาม โอ้ นู่นถึงแล้ว นี่ มากี้น้ำทะเลสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ น่าเล่นมากๆเลยอ่ะ อันนี้หาดอะไร หาดสังวาล อันนี้หาดสังวาลอ่ะ นี่หาดสังวาล
ถ้ามองไกลๆนะ
แสดงว่ามันมีหลายหาดใช่ไหม นู่นตรงนู้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเดิน รอบเลาะเอาเลย เดินเลาะเอา
อยากไปหาดไอทะเล
อันนี้หาดสังวาลไอทะเลลูก
อยากไปหาดไอ้
โอ สวยจังเลยอ่ะ
เพราะว่าน้ำทะเล
โอ้ ดูสิโขดหิน สวยมากเลยอ่ะ ดูน้ำทะเลก่อนดิ โอ้ น่าเล่นสุดๆเลยอ่ะ น้องมีก้า ดูน้ำทะเลสีอะไรเนี่ย สีอะไรครับ น้ำทะเลสีอะไรเนี่ย
สีเขียวมิ้น
ฮะ สีอะไรเขียวมิ้นท์
สีเขียวมิ้น
เขียวมิ้นท์มรกตใช่ไหม โอ้โห สวยสวย
ไม่รู้ตรงนี้มันจะมีหิน
เนี่ยดูโขดหินยังสวยเลยอ่ะ ไปเราเดินไปแล้ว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  ตรงนั้นเขามีเต็นท์มีไอ้ร่มให้ด้วยเหรอตรงนั้น ก่อน เดินชมหาดก่อน โอ้มีของขายเพียบเลยอ่ะ
โอ้สะอาดเลย
นี่ไปที่หน้าหาด โอ้โห โอ้นี่มีห่วงยางให้เช่าด้วยนะ มีมัน banana boat ด้วย มีก้า
จะไปเล่นอันนี้
banana boat ด้วย
นี่
โอ้ น้ำทะเลสวยมากเลยอ่ะ เออ ตรงเนี้ยของกินเพียบเลย แล้วมีร้านคนละครึ่งด้วยนะ
เออทั้งนั้นเลย
เยอะเลยอ่ะ เพียบเลยอ่ะ
เราไปซื้อของ
เนี่ยถ้า
นั่งให้ด้วย นั่งให้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนะเนี่ย น้ำทะเลสวยมาก
มันจะเขียวเขียวมิ้นถ้าเรามองไปไกลๆอ่ะ
น้ำแบบสวยมาก น้ำทะเลสวยมาก
เราจะไปเล่นน้ำทะเลนู้นเพราะว่าแถวนี้คนเยอะแล้วก็แดดด้วย
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนท่าเรือ นี่เราก็จะเดินขากลับเราก็จะเดินมาที่นี่ท่าเรือนี้แล้ว
ใช่ตอนไปเราก็มาที่นี่
แล้วเราก็จะไปเดินไปที่นู่นไปขึ้นท่าเรือไปนู
อันนี้บาบูนับ
่น
ไปทะเลน้ำจะไปเล่นน้ำทะเล
ตอนนี้ไปเดินที่ หาดสังวาล
แล้วก็ไปเล่นทรายแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วย
โอ้โหดูสิ โขดหินสวยมากเลยอ่ะ
ไปเล่นทรายด้วย
ไปเดิน น้ำทะเลสวยมากๆเลย รอด้วยครับ รอด้วยครับ โอ้ตรงนี้มุมถ่ายรูปสวยมากเลย ตรงนี้มุมถ่ายรูปสวยอ่ะ โอ้ น้องมีก้า น้องมีก้า มาถ่ายรูปกันก่อนไหม มาเร็ว ก้าถ่ายรูปก่อนเร็ว
จ้า
โอ้ นี่แบบบรรยากาศดีมาก สวยมากเลยนี่ โอ้ ดูโขดหินสิ ดูโขดหินสิ มากกี้มาดูเร็ว
เห็นไหม นี่
น้องมีก้าอยู่ไหนอ่ะ
น้ำขึ้น อยู่นี่
ว้าอยู่นี่มีก้า มีก้าอ้ายพร้อมเล่นน้ำยัง เอ้ย ชูนิ้ว ชูนิ้วชูนิ้ว
ป้า
เราไปเล่น
โขดหิน
ทรายกับเล่นน้ำ
โอ้ สวยสุดๆเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปทำอะไรนะ พี่มากกี้ไปเล่นน้ำกัน
เล่น ไปสวิม
โอ้ ดูน้ำทะเลสิ สวยมาก
ไปสวิม
กำลังจะไปเลยนะ
ไปสวิม
โอเค ไปเลยค่ะ โอ้ ดูสิ หาดสวยมากเลยอ่ะ พี่มากกี้เดินเดินลูกเดิน
โอ้โหทรายเริ่มหยาบแล้วเป็นตีน
พูดคนมาจะให้
นี่หาดตรงนี้มันก็จะดูร่มๆหน่อยเนาะมันไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นี่
ต้องใส่รองเท้าไหมเนี่ย
อ้าวน้องมีก้าไปเดินเร็วเดินก่อนลูกเดินก่อน ไปหาที่นั่งก่อนไปหาที่นั่งก่อน
นั่ง
นี่ตรงนี้ว่างอยู่ดีนี่ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงข้างหน้าเนี่ยดูซิ
วางเปล่า
แต่ตรงเนี้ย เขาคิดค่านั่งคนละเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ100อันนี้มีคน
นี่มีคนนั่งหรือยังอ่ะ
เอาไหม ตัวละ100เอาสองตัว
เอาสองตัวนะคะ
เอาฝั่งนู้นครับจะได้เย็นๆแดดลงมาฝั่ง
ไปฝั่งนู้นเหรอ อ๋อใช่ใช่เราไปนู่นปะไปฝั่งนู้น
เอาไป
นู่นมากี้ไปนั่งนู่น โดนรองเท้าไปแล้ว
อ่ะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะมีก้าไม่ร้อนด้วยตรงเนี้ย
รู้สึกว่าจะขึ้นมา
ไม่ร้อนด้วยอ่ะ น้องมีก้าเตรียมตัวเลย
แกก่อน
ระวังนะเฮ้ยตอนนี้ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรครับ พี่มากกี้ตอนนี้กำลังทำอะไรกำลังเล่นทรายเล่นที่ไหนลูก
เล่นทราย เอาน้ำมาที่มากินจะล้างมือ
เล่นที่ไหนคะ
ล้าง
น้องมีก้าตอนนี้น้องมีก้าเล่นทรายอยู่ที่ไหนครับ
ที่ชายหาดค่ะ
อยู่ที่อะไรเกาะอะไรนะเกาะล้านใช่ไหมคะโอ้ตอนนี้สนุกสนานใหญ่เลย ทำเป็น อ๋อรูปมือได้รูปมืออ่ะน้องมีก้าเป็นคนเอาทรายมาโอ้
เนี่ย
มีก้าจะตักทราย โอ้ตักทรายไปเร็วไปเร็ว โอ้โหขึ้นแรงมากเลยอ่ะมีก้า มาระวังระวังระวัง มีก้าระวังนะระวังนะ มีก้าระวังนะระวังนะ ระวังนะระวังนะ มากกี้โหน้ำใสมากอ่ะ
อุ้ยปะการังเยอะ
โหดูสิน้ำใสแบบ
เหรอ
น่าเล่นมากๆเลย
ไปตรง
มีก้าอยู่ตรงฝั่งก็ได้เออนั่นแหละ
โอ้ยมีก้า โอ้ย น้ำใสน่าเล่นอ่ะมีก้า โอ้ยโอ้นี่ดูเลยหน้าหาด อันนี้หน้าหาดสังวาลนะคะนี่บรรยากาศดีมากเลยมันไม่ค่อยแดดร้อนเท่าไหร่นะคะ นู่นเป็นสะพานสำหรับถ่ายรูป มากกี้มีก้ากำลังเล่นน้ำเลย มีก้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ยระวังระวังระวัง ระวังนะระวังนะหลบมาหลบมาหลบมาทางนี้เร็ว อุ้ยดูหาดสิ โอ้ยน่าเล่นมากๆเลยอ่ะทรายนี้แบบ ทรายนี้ละเอียดมากเลยนะคะโอ้ ทรายนี่แบบทรายขาว แบบเนี้ย น่าเล่นมากๆเลยค่ะ มีก้าระวัง เร็ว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  โอ้โห ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ขึ้นแรงมากอ่ะ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง โอ้อันนี้น่าจะเป็นเรือที่เขามารับนะคะ เรือเร็วค่ะที่มารับเข้าฝั่ง นะคะ โอ้โห ต้องลงไปลึกลูกน้ำกำลังขึ้นอ่ะ โอ้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นสวยมากเลย โอ้ มาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่มากกี้หลบเร็ว มีก้าขึ้นมาแล้วลูกขึ้นมาแล้ว หน้าหาดอีกหาดหนึ่งนะคะนี่ น้ำกำลังขึ้นแล้วค่ะ ตรงนี้คือกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะอันนี้คือมุมใกล้ๆนะคะ คนก็เล่นน้ำแบบ สนุกสนานกันเลย ตอนนี้กำลังเล่นทะเลกันเลย โอ้โหก็ซัดใหญ่เลย
หมูเกยตื้น
หมูเกยตื้นกับลิงเกยตื้นเนี่ย โอ้โห เป็นไง
โอ้โห
น้ำใสไหมคะมากี้ น้ำใสไหมคะ
น้ำใสไหม
ใสไหมลูก
ใสมากเลย
น่าเล่นไหม โอ้โห นี่เกือกกลิ้งได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมแบบ
แต่ตอนนี้ทรายเต็มตัวเลย
ทรายเต็มตัวเลยใช่ไหม
ทรายเต็มตัวเลย
โอ้ยมีก้าเป็นไงสนุกไหมคะ สนุกไหมคะมีก้าสนุกไหมพี่มากกี้สนุกไหมคะลูก
มีก้าเป็นไรครับ
สนุกมากๆเลย มาอีกไหมมาอีกไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอคุณยายพาคุณยายมาด้วย
โอ้โห จะเมาไหมนะ นั่งตรงไหนอะ นั่งนี่ไหม น่าจะไปไหนละ กลับแล้วใช่ไหมไปเมืองกลับแล้ว เป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกมาอีกไหมรอบหน้าพาใครมา
ยาย
คุณยายจะพาคุณยายมาใช่ไหม
ไปไม่ได้
ตอนนี้เตรียมขึ้นเรือกลับแล้ว โอ้วิวสวยมากมีก้า
ได้ไหม
มีก้าเสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วเหรอ แล้วนี่ ไหนอ่ะ นี่มาฝั่งนี้มาที่ต้องมาจับ